สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Annticha Channel นะคะ ช่องที่จะทำให้การเทรดของทุกคนเนี่ยเรียบง่ายและก็เบาสบายค่ะ วันนี้ค่ะแอนจะมาพูดถึงหัวข้อหนึ่งหรือทฤษฎีหนึ่งค่ะ ที่เป็นทฤษฎีที่หลายหลายคนอาจจะเคยได้ยินมาก่อนแล้วนะคะ วันนี้ค่ะแอนจะมาพูดให้เข้าใจง่ายๆถึงทฤษฎีนี้กัน แล้วก็เชื่อเลยค่ะว่าสำหรับใครที่ฟังจนจบ ทุกคนจะ get แล้วก็เข้าใจทฤษฎีนี้แน่ๆนะคะ นั่นก็คือทฤษฎีที่ชื่อว่า Dow Theory นะคะ หรือว่าทฤษฎีดาวนั่นเอง ก่อนที่เราจะไปฟังคลิปนี้กันหรือว่าจะไปฟังทฤษฎีนี้กันนะคะ ก็อย่าลืมค่ะกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Annticha Channel กดติดตามกันไว้ได้นะคะ ใครอยากรับชมคลิปใหม่ๆ หรือเวลาแอนไลฟ์ก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกันไว้ได้นะคะ ก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆ หรือว่าเวลาแอนไลฟ์ก็จะเข้ามาเป็นคนแรกๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเข้าเนื้อหาในส่วนของทฤษฎี Dow Theory กันนะคะ Dow Theory เนี่ยก็ถูกคิดค้นโดย Charles Dow นะคะ ผู้ก่อตั้งทฤษฎีดาวโจนส์นั่นเอง เขาเชื่อว่าเราเนี่ยสามารถที่จะสะท้อนทุกอย่างที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ ไม่ว่าจะทั้งข่าวเศรษฐกิจอารมณ์ของผู้คน และเราสามารถอ่านพฤติกรรมเหล่านั้นเนี่ยได้ผ่านกราฟเลย แล้วก็ในยุคของเขาเนี่ยนะคะ ก็ยังไม่มี indicator แบบที่เรามีกันแบบทุกวันนี้ เขาก็ดูแค่ราคากับพฤติกรรมของราคานั่นเอง ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละค่ะ ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ Dow Theory นะคะ ยังใช้ได้ถึงทุกวันนี้ ไม่ว่าคุณจะเทรดอะไร Forex Crypto หุ้นนะคะ หรืออะไรก็ตามแต่คุณก็ต้องเข้าใจทฤษฎีนี้ถึงจะเข้าใจภาพรวมของตลาดได้อย่างแท้จริงนั่นเองนะคะ ซึ่งทฤษฎีดาวเนี่ยนะคะ ก็จะมีเพียงแค่ หก หลักการเท่านั้นค่ะ ข้อที่หนึ่งนั่นก็คือจะเป็นในส่วนของตลาดเนี่ยมีแนวโน้มนะ ราคาเนี่ยนะคะจะไม่มีการวิ่งมั่วๆ ก็คือจะมีแนวโน้มเสมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขาขึ้นขาลงหรือว่าไซด์เวย์นั่นเองนะคะ ข้อที่สอง แนวโน้มมี สาม ระดับ หรือว่าเทรนเนี่ยมี สาม ขนาดนะคะ ก็เป็นเทรนแนวโน้มใหญ่ แล้วก็การพักตัว หรือว่าจะเป็นแนวโน้มย่อยในแต่ละวันนั่นเอง หรือว่าเทรนรองเทรนหลักที่เราชอบเรียกกันนั่นเองนะคะ และข้อที่สามค่ะ แนวโน้มต้องยืนยันด้วย volume นะคะ เวลาราคาขึ้น แต่ไม่มี volume สนับสนุนอาจจะเป็นเขาเรียกว่าการหลอกนั่นเอง หรือว่ากับดักในการเทรดได้นั่นเองนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ราคาสะท้อนทุกอย่าง ข่าว เศรษฐกิจ ความกลัว ความโลภ ทุกอย่างเนี่ยสะท้อนผ่านพฤติกรรมของราคาทั้งหมดแล้วนั่นเองนะคะ ส่วนข้อที่ห้า แนวโน้มเนี่ยดำเนินต่อไปจนกว่าจะเปลี่ยน อย่าพยายามนะคะ จับจุดกลับตัวก่อนที่เขาเรียกว่าเทรนจะจบนะคะ อย่างที่เราเคยรู้กัน ใครที่เรียน เอส เอ็ม ซี มาแล้วเนี่ย ถ้ากราฟไม่เกิดการช็อคเนี่ย เราก็จะเทรดหน้าเทรดนั้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ และข้อที่หกนะคะ ดัชนี ต้องมีการยืนยันซึ่งกันและกันนะคะ สมมติเช่นถ้าดาวโจนส์ขึ้นแต่ NASDAQ ลงเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่เทรนด์ที่แท้จริงก็ได้นะคะ ซึ่งสามารถเปรียบเทียบกันใน Forex ก็เช่นตัวของ อี ยู เทียบกับตัวของ ดี เอ็กซ์ วาย ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เอาง่ายๆเลยนะคะ ทั้งหมดที่แอนพูดไปเนี่ยมันก็อาจจะเป็นทฤษฎีหรือว่าเป็นแค่เขาเรียกว่าข้อความเฉยๆเนาะ ซึ่งนะคะหลักการของทฤษฎีดาวเนี่ยไม่มีอะไรยากเลยนะคะ มันก็จะเป็นการบ่งบอกถึงว่าตลาดเนี่ยมีเทรนด์ ซึ่งเทรนด์เนี่ยทุกๆตลาดเลยก็มีเพียงแค่ สาม เทรนด์ด้วยกันนะคะ ก็คือเทรนด์ขาขึ้น เทรนด์ขาลง แล้วก็ sideway เดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะมาดูกันว่าเทรนด์แต่ละเทรนด์เนี่ยมันมี Market Structure หรือว่าโครงสร้างของกราฟยังไงบ้าง ซึ่งถ้าทุกคนเข้าใจเรื่องนี้ได้นะคะ ทุกคนจะไม่มีคำถามแล้วว่า เฮ้ยโค้ชคะ วันนี้ buy หรือว่า sell ดี จะหมดคำถามนี้ไปเลย ถ้าทุกคนดูเทรนด์ออกหรือดู Market Structure ออกนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวแอนจะพาทุกคนมาดูที่กราฟ แอนจะวาดให้ดูนะคะ เทรนด์มีอะไรนะ มี สาม เทรนด์ up trend down trend แล้วก็ sideways นะคะ ซึ่ง up trend เป็นยังไง นี่ up trend จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวแอนจะพยายามวาดให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆนะคะ นี่ up trend จะเป็นประมาณนี้ค่ะ คือในส่วนของ low มีการยกตัวสูงขึ้นแบบนี้ แล้วก็ high มีการยกตัวสูงขึ้นแบบนี้ แบบนี้ค่ะ เราเรียกว่า up trend นี่เราสามารถตี trend line แบบนี้ได้ high สูงขึ้น low สูงขึ้นแบบนี้เราจะเรียกว่า up trend ซึ่งตลาดอะค่ะ เมื่อไหร่ที่มีการราคา high สูงขึ้น low สูงขึ้นแบบนี้คือขาขึ้นหรือ up trend นั่นเอง โอเคค่ะ แล้วต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของสภาวะตลาดที่เป็น sideway ก็คือกราฟเนี่ยจะมีการวิ่งแบบนี้ค่ะทุกคน คือการที่ทำ high เสมอ low เสมอแบบนี้นะคะ เราจะเรียกว่ากราฟที่เป็น sideway เนี่ย high ทำ high ที่เสมอกันแบบนี้ ไม่มีการทำ high ที่สูงขึ้นหรือ low ที่ต่ำลงนั่นเองนะคะ อันนี้เราจะเรียกว่าสภาวะตลาดที่เป็น sideway และเทรนด์สุดท้ายค่ะ ก็คือสภาวะตลาดที่เป็น downtrend มันอาจจะเป็นเรื่องพื้นฐานนะ แต่ถ้าทุกคนมองออกได้ ทุกคนจะหมดปัญหาเลยค่ะว่า วันนี้ buy หรือ sell ดี เข้าหน้าอะไรดี จะไม่มีคำถามนี้เกิดขึ้นในหัวเราแล้ว ถ้าเราดูเทรนด์ออกนั่นเองนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ downtrend คือ high มีการทำ high ที่กดต่ำลง และ low มี low ที่กดต่ำลงแบบนี้ เราจะเรียกสภาวะตลาดนี้ว่าสภาวะ downtrend หรือว่าขาลงนั่นเองนะคะ เนี่ย high ต่ำลง low ก็ต่ำลงแบบนี้นะคะ ซึ่งสภาวะตลาดเนี่ยหลายๆคนนะคะ อาจจะเคยได้ยินคำว่า trend is your friend เราเทรดตามเทรนด์เนี่ยยังไงก็ปลอดภัยมากกว่า ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นความจริงนะ ก็เหมือนเราเขาเรียกว่า ขับรถอะนะคะ ถ้าเราขับรถชนหรือว่าสวนรถบรรทุกเนี่ยนะคะ เราก็มีโอกาสที่จะเจ็บหนักนั่นเองนั่นเองนะคะ เทรนด์หลัก เทรนด์ใหญ่ใน time frame ใหญ่ๆ เช่น time frame หนึ่ง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง time frame day time frame week ก็จะมีความแข็งแรงกว่าใน time frame ใหญ่ๆ นั่นเองนะคะ ทำไมเราถึงต้องดู time frame ใหญ่ไล่ลงมา time frame ย่อย หรือ time frame เล็ก เพราะว่า time frame ใหญ่แข็งแรงมากกว่านะคะเออเราก็จะดูเทรนด์หลักใน time frame ใหญ่และเทรนด์รองใน time frame ย่อย บางคนอาจจะดูเทรนด์หลักใน time frame สี่ ชั่วโมง และอาจจะมาดูเทรนด์ย่อยใน time frame เอ็ม สามสิบ หรือว่า เอ็ม สิบห้า และอาจจะมามองหาจุดเข้าใน time frame เล็กลงไปอีกก็คือ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม ห้า แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ ซึ่งถ้าเราดูเทรนด์หลักออก เทรนด์ย่อยออก เราก็จะมองหาจุดเข้าได้แบบแม่นยำมากขึ้น อย่างเช่น เทรนด์หลักนะคะ เทรนด์หลักเป็น downtrend นะคะ เทรนด์หลักเป็น downtrend อย่างเงี้ย เป็น downtrend กด high กด low ลงมา เราก็มองหาจุดในการเด้ง sell ถูกต้องไหม แต่อาจจะในเทรนด์รอง เอ็ม สิบห้า เนี่ย มันอาจจะเป็นแบบ uptrend หรือเทรนด์เทรนด์ย่อยๆเนี่ยนะคะ อาจจะเป็น uptrend เราอาจจะมองหาจุดในการย่อ buy เพื่อที่จะมาเด้ง sell ใน time frame ใหญ่ก็ได้เช่นกันนะคะ อันนั้นก็อาจจะเป็นในเรื่องของฟังก์ชันในการมองหาโซน มองหาจุดเข้าและ อันนั้นก็จะเป็นอีกอีกเรื่องหนึ่งแหละ อันนี้เรามาทำความเข้าใจเรื่องของเทรนด์กันก่อน จะได้หมดคำถามว่า เฮ้ย เราจะเข้า buy เข้า sell เข้าหน้าไหนมันจะได้เปรียบตลาดมากกว่ากันนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูจากกราฟจริงกันดีกว่า แล้วเราลองตี trend line กันดูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกราฟใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงกัน อันนี้แอนก็มีการทำการตีไว้บ้างแล้วนะคะทำแผนไว้บ้าง เนี่ย ณ ปัจจุบันเนี่ยกราฟถ้าเราดูใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยกราฟมีการยก low ยก high อยู่เสมอเลยนะคะ ก็คือกราฟตอนนี้ณ ปัจจุบันเป็นกราฟในสภาวะ up trend นั่นเองใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ แต่บางทีเนี่ยถ้าเราอาจจะมารอหาจุดเข้าใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยวันหนึ่งอาจจะไม่ได้เข้าออเดอร์เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องดูเทรนย่อย หรือทำไมต้อง drop time frame ไปดู time frame ที่เล็กลง เพราะว่าถ้าใครเป็นสาย day trade เนี่ยจะมารอ time frame ใหญ่อาจจะไม่ได้หาจุดเข้าหรือว่าจะไม่ได้มีจุดเข้าเลยนั่นเองนะคะ แต่เดี๋ยวเรามาลองมาดูเทรนด์ก่อนหน้าที่มันก่อนที่มันจะเป็น up trend กันดู เนี่ยเราลอง mark จุด high high มีการกดตัวต่ำลงแบบนี้นะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยกราฟเนี่ยเป็น downtrend มาก่อน กราฟในหนึ่งชั่วโมงเป็น downtrend มาก่อน เราก็ตีไปนะคะนี่ตีไป เนี่ยตีจาก high ไป high นะคะ mark จุด high เอาไว้ก่อน เราจะได้รู้ว่าเออ high มันอยู่ณช่วงไหนนะคะ เวลาตี trend line เราจะได้ตีง่ายๆ เนี่ยแล้วก็ mark จุด low นะคะ อาจจะไม่ได้แบบเป๊ะมากเนาะ เนี่ย mark จุด low ไว้กรอบประมาณเนี้ยนะคะ เพราะว่าสวิงในแต่ละรอบอาจจะมีการสวิงที่แตกต่างกัน แต่ถ้าเรามองเห็นสังเกตแล้ว เฮ้ย มันมีการแบบกด high กด low ลงมาแบบนี้นะคะ ก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยกราฟเป็น downtrend แล้วก็มีช่วงนี้ค่ะที่เริ่มกลับตัวเป็น uptrend ได้แล้วนะคะ เนี่ยกราฟมีการเบรกช่วง high ก่อนหน้าตรงนี้ก็คือช่วงสวิงตรงเนี้ยเนี่ยเบรกขึ้นไปกลายเป็นขาขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับตัวของทองคำณตอนนี้เนี่ยถ้ากราฟเป็น downtrend แล้วก็มองหาจุดในการเด้ง sell เด้ง sell เด้ง sell อย่างที่แอนบอกเลยถ้า time frame ใหญ่กว่ามันจะเด้งมาถึง trend line หรือมองหาจุดเข้าที่โซน supply หรือว่าทฤษฎีอะไรก็แล้วแต่ที่ทุกคนเรียนมาเนี่ยมันอาจจะนาน เราอาจจะ drop time frame ไปดู time frame ที่เล็กลงเพื่อที่จะหาจุดเข้าได้เช่นกันนะคะ อันนี้ก็คือทั้งหมดของทฤษฎีดาวเลยในการดู Market Structure หรือว่าโครงสร้างของกราฟ เพื่อที่จะทำให้เรารู้ว่าตอนนี้กราฟเป็นเทรนอะไร เทรนหลักเทรนรองเป็นอะไร เราอาจจะ drop time frame ไปดู time frame ย่อยเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็ลองหาเทรนเนี่ยในการหาเทรนหลักเออ ถ้าในเทรนย่อยมันอาจจะเป็นแบบ downtrend นะ แต่เทรนหลักเราเห็นแล้วมันยังเป็นขาขึ้นอยู่ ยก low ยก high อยู่นะคะ แสดงว่าการ sell ตรงนั้นอาจจะไม่ได้เป็นการ sell ในการเก็บแบบระยะไกลๆและอาจจะเป็นการเก็บในระยะสั้นๆได้เช่นกันนะคะ อันนี้ก็คือทำให้เราเนี่ยรู้แล้วว่าเฮ้ยตลาดตอนนี้เราควรที่จะเด้ง sell ย่อ buy หรืออาจจะเก็บตามแนวรับแนวต้านหรือเปล่าถ้ากราฟเป็น sideway นี่ก็เป็นทั้งหมดในส่วนของทฤษฎีดาวที่เขาบอกเลยค่ะว่าเขาเรียกว่าพฤติกรรมของกราฟเนี่ยเราสามารถเห็นได้จากราคาหรือทั้งหมดเนี้ยนะคะเราสามารถบ่งบอกได้แล้วว่ากราฟนี้มีพฤติกรรมยังไง ในตลาดเนี่ยมีเพียงแค่ สาม แนวโน้มเท่านั้นเอง Up Trend Down Trend แล้วก็ Sideways ไม่มีไปนอกเหนือมากกว่านี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูเทรนด์ออกหมดปัญหาเลยค่ะ เข้า buy เข้า sell ดี เข้าตรงไหนอันเนี้ยเข้าตรงไหนอันเนี้ยต้องมาเรียนรู้ต่อนะคะ ในคลิปถัดๆไป ก็สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปแบบนี้แล้วมองว่าคลิปแบบนี้เนี่ยมีประโยชน์นะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กับช่อง Annticha Channel ด้วยนะคะ หรือใครอยากให้แอนทำคลิปแบบไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่าง description ได้เช่นเดียวกัน อันนี้ก็เป็นในส่วนของทฤษฎีดาวเบื้องต้นประมาณนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันค่ะ